ถือเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ของวงการบันเทิงไทยเลยทีเดียวล่ะค่ะ เมื่อเวทีของเหล่าวัยรุ่นไอดอลกรุ๊ปอย่าง IDOL EXCHANGE นะคะ โดยเจ้าแม่ไอดอลอย่างคุณกุ้งศรุดา นิ่มพิทักษ์พงศ์ที่ล่าสุดได้จับมือกับ สอง นักธุรกิจบันเทิงนะคะ อย่างพระเอกหนุ่มหน้าเด็กตลอดกาลนะคะพี่เขตฐานทัพ แล้วก็ภรรยาคนสวยนะคะ คุณแนททักษยา ในฐานะผู้บริหารของ MyFun ร่วมกันผนึกกำลังความยิ่งใหญ่นะคะ เอาใจแฟนคลับทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศ ให้เหล่าไอดอลแล้วก็ศิลปินหน้าใหม่ได้มีพื้นที่ในการโชว์ผลงานแสดง แล้วก็ศักยภาพของตัวเองผ่าน MyFun แพลตฟอร์มออนไลน์ไลฟ์สตรีมมิ่งนะคะที่ถ่ายทอดสดส่งสัญญาณไปทั่วโลก ภายใต้ชื่อนะคะ IDOL EXCHANGE X MyFun Streaming Generation และการร่วมมือกันในครั้งนี้นะคะยังจะช่วยทำให้เหล่าศิลปินแล้วก็แฟนคลับของกลุ่มไอดอลได้มีโอกาสเข้าถึงแล้วก็ใกล้ชิดกันมากขึ้น ผ่านช่องทางของ My Fan Club นะคะ โดยได้จัดงานแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ พร้อมด้วยโชว์จากเหล่าไอดอลกรุ๊ปนะคะ Wisdom แล้วก็ The Grass Girl ไปเมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา ณ เอ็ม บี เค Center นั่นเองค่ะ
ก็อย่างที่เล่าค่ะ ก็คือโปรเจกต์นี้ก็คือเขตกับแนทติดต่อ นัดมาเซอร์ไพรส์มากคือบอกพี่กุ้งผมจะขอเข้ามาบอกอะไรหน่อย
<laughs> ผม คือครับ คือมามีมีเรื่องจะปรึกษาพี่กุ้งนะครับเอ่อก็เลยก็เลยนัดนัดกุ้งเข้าไปคุย
ใช่
คือจริงๆแล้วติดตามพี่กุ้งมา แล้วก็ทราบว่าพี่กุ้งมีโปรเจกต์นะครับของ Idol Idol Exchange ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจมาก แล้วก็ทางเราเองอ่ะเนื่องจากเราทำ MyFun อยู่ เรารู้สึกว่ามันน่าจะแบบสามารถจอยกันได้ ร่วมมือกันได้นะครับ ซึ่งก็น่าสนใจก็เลยไปเรียนปรึกษาพี่กุ้งครับ
ก็พี่ก็เอ๊ะเขตจะมาหาเราทำอะไรคุยพี่ก็คุยกับแฟนพี่ว่ามันจะทำอะไรเขาเขาทำละครเขาทำซีรีส์เราจะทำอะไรกับเขาได้นะอะไรอย่างงี้ตอนแรกคิดเลยว่าเขาคงจะมาขอ
<chuckles>
cast เด็กจากเราอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเด็กเราอาจจะสวยไม่พอ <laughs> แซวแซวแซว
อา <chuckles> ครับ ไม่จริงๆแอบเล็งไว้ด้วยครับพี่ <laughs> ครับ
จริงเหรออย่าลืมเอาไปใช้นะแซวแซว
ครับครับ
ก็ก็เลยรู้สึกดีค่ะ เพราะว่าพี่ก็อยากเติมเต็ม Idol Exchange ให้แบบว่าให้มันกว้างขึ้นให้มัน mass เพราะว่าพี่ประกาศไว้เลยว่าจะทำ T-Pop ตั้งแต่กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบ ว่า
ครับ
T-Pop ต้องกลับมา
อือฮึ
แล้วตอนนี้ไม่ว่าจะมีอะไรก็ช่างตอนนี้กระแส T-Pop มาแรงจริงๆแล้วรู้สึกว่าอย่างน้อยเราเป็นแรงบันดาลใจให้เยาวชนรุ่นใหม่ เพราะว่าไม่งั้นฟังแต่เพลงต่างชาติแล้วเพลงไทยล่ะ เพลงไทยดีๆมีเยอะมาก แล้วหลังจากโปรเจกต์นี้เนี่ยที่ X กับ MyFun แล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามี
ครับ
X กับอีกกลุ่มหนึ่งอีกนะคะ
ครับ
ในเรื่องของเพลงซึ่งเราจะเอาเพลงเก่ามาให้ไอดอลรุ่นใหม่เนี่ยร้อง เดี๋ยวต้องรอติดตามนะคะตอนนี้กำลังคุยอยู่กำลังจะจบ
ว้าว น่าสนใจมากครับพี่
ซึ่ง
ครับ
พี่ๆที่จะมาร่วมเนี่ยบอกเลยว่าเพลงเขาแบบคุณภาพมากๆเลยกำลังคุยกันอยู่จะ
ครับ
finally เร็วๆนี้แล้วก็จะรีบส่งข่าวค่ะทำให้น้องๆรุ่นใหม่ได้ฟังเพลงที่เรารู้จักเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วยี่สิบ
โอ้โฮ
ปีที่แล้วเพลงฮิตเราจะเอากลับมาร้อง
ครับ
แต่ณตอนนี้เบื้องต้นเนี่ยกุ้งก็ได้มีก่อนที่จะปิดครั้งนี้เนี่ยก็จะมีทางพันธมิตรอีกฝ่ายหนึ่งก็คือ Love It Entertainment ก็จะให้เพลงสำหรับวงมาร้องได้ด้วยในบางเขาจะแบ่งบางส่วนมาให้เราเอามาใช้
ครับ
ซึ่งจะทำให้ทุกคนบอกว่ามี live streaming ทุกเดือน
ครับ
จะน่าเบื่อไหม
อะฮะแล้ว
อ่าแต่เราบอกเลยว่าเรามีธีมทุกเดือนไม่เหมือนกัน
ใช่ครับพี่
เรามีเพลงหลากหลายให้น้องเลือกร้องเพราะฉะนั้นคุณไม่มีการที่จะได้ดูซ้ำๆทุกเดือน
ครับ ครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ คือ MyFun เนี่ยค่ะ จริงๆต้องบอกว่ามันเป็นแพลตฟอร์มนะคะที่เรามองเห็นว่า เฮ้ย ทุกวันนี้ศิลปินดาราไทย ไอดอลไทยเนี่ยมีศักยภาพ หลายๆคนอาจจะไม่ทราบแฟนต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เยอะมากรวมถึงแฟนๆไทยเองที่อยู่ต่างจังหวัดเดินทางไม่ได้อะนะคะ ยิ่งช่วงโควิดแบบนี้แล้วเนี่ย เราก็เลยเกิดแพลตฟอร์ม MyFun นี้ขึ้นมา เพื่อที่จะเป็นตัวเชื่อมต่อนะคะ ก็สามารถมาพบมาเจอมาดูโชว์ดีๆกันได้ที่ MyFun ค่ะ
ใช่ ก็ต้องบอกว่าแต่ละครั้งเนี่ยมีมีวงที่มาร่วมมากกว่าสามครั้งนี้จะมี สามสิบสอง ถึง สามสิบสาม วงนะคะ ตอนนี้ยังมี confirm เข้ามาเพิ่มอีก แล้วถ้ากลับไปสู่สภาพปกติ เราเชื่อว่าก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมคือ เจ็ดสิบแปด วงต่อ
โอ้โ
สองวัน
ว้าว
ฮ
เพราะฉะนั้นคุ้มค่ามากค่ะ
โอ้โฮ
มีบัตร MyFun นี่แบบ
ว้าว
ครับ
ดูกันเต็มอิ่ม
ยาวไปเลย
ยาวครับพี่ยาว
ยาวไปยาวไปเลยอะไรอย่าง
ค่ะ
ครับครับผม
เงี้ยค่ะ
ค่ะ
จริง ๆ อะมัน มันเลยความคาดหวัง แล้วจริง ๆ แล้ว MyFun น่ะไม่ได้เพิ่งเปิดตัว MyFun เปิดตัวมาแล้วประมาณ สอง ปีนะครับ เพียงแต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้ทำข่าวไปนั่นเอง เราทำกันใน ใน ในกลุ่มของคนที่รู้จักเรื่องของสตรีมมิง จริง เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ตรงเนี้ยผมว่ามันเป็นเรื่องของการ การแลกเปลี่ยนโอกาสซึ่งกันและกันมากกว่า แล้วก็อย่างที่บอกว่า เอ่อ MyFun เองเนี่ยต้องการที่สนับสนุนนะครับ โปรเจกต์ดีๆ เพื่อน้องๆศิลปินไทยนะครับ ที่ได้มีโอกาสก้าวไกลไปทั่วโลกครับ
อ๋ออ่า
อา
My Fun Club เราเปิดกว้างนะครับ ทุกท่านที่สนใจสมัครได้ฟรีเลย พวกที่ต้องการเป็น creator นะครับ ใครสนใจเดี๋ยวเราพร้อมเราจะแจ้งอีกทีนึงนะครับ ทุกคนสามารถสมัครได้เลย แล้วก็หาแฟนคลับของตัวเองได้เลย แล้วรับรายได้ได้เลยนะครับ ดีกว่าไปทำแพลตฟอร์มอื่นๆครับผม
ค่ะ ส่วนสมาชิกใน Idol Exchange ทั้งหมดก็คงจะมาร่วมกับตรงนี้แน่นอน
ยินดีครับ
ยินดีมากๆ
ก็จะสามารถใกล้ชิดกับน้องๆ ไอดอลทุกๆวงที่อยู่กับ Idol Exchange มากยิ่งขึ้นนะคะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็เชื่อว่าความสนุกจะไม่สิ้นสุดจากนี้ไป
อืม
ครับ
ถึงแม้จะมีโควิดมาอีกระลอกหนึ่งเราก็จะจัด
ใช่
พอแล้ว
คอนเสิร์ตได้
ใช่
อาได้ได้ๆ
อ่ะเราบอกว่า ถ้าเกิดมันพลิกล็อกเกิดกลับมาอีกก็ยังดูออนไลน์ได้
ๆๆดดูได้ครับ ดู
อ่าใช
ไง
ได้ ดูได้ครับ
ก็จะไม่มีการหยุดจัดอีก
่
ครับ
แล้ว
ถูกต้องใช่ค่ะ
ครับถูกต้องครับพี่ถูกต้องครับครับ
ใช่ครับใช่
สำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของ Idol Exchange อยู่แล้วนะครับผม งานนี้นะครับไม่ต้องหมดเสียใจอีกแล้ว สำหรับใครที่เดินทางไปไม่ได้นะครับ ก็ดูได้นะครับ ออนไลน์ผ่านทาง MyFun ได้เลยครับผม หกเจ็ด นี้เริ่มโปรเจกต์แรกด้วยกันครับ
และสำหรับเหล่าบรรดาแฟนคลับของศิลปินไอดอลนะคะที่อยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ My Fun Club สามารถเข้าไปดูรายละเอียดและก็ข้อมูลนะคะได้ที่เว็บไซต์ของ club dot myfun dot live หรือจะติดตามข่าวสารเพิ่มเติมนะคะได้ที่ Facebook Fanpage ของ My Fun แล้วก็ที่ Twitter นะคะ Official นะคะ underscore myfun แล้วก็ ไลน์ ไอ ดี นะคะ at myfunofficial ได้เลยนะคะ